เกษตรประมงน้ำจืด เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองในกระชัง ขุดบ่อเลี้ยงแบบธรรมชาติครับ เราปล่อยลูกหอยแล้วก็แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ลงในกระชัง อันนี้ก็เป็นสระน้ำขนาดใหญ่นะครับ เป็นบ่อที่เราขุดขึ้นมาครับ ไว้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำโดยตรงนะหรือโดยเฉพาะ นะมีทั้งปลาครับ หลายหลากชนิดนะ จะเป็นปลานิลปลาดุกปลาหมอนะ หรือจะเป็นปลาทับทิม นะในบ่อนี้ครับมีเยอะครับ แต่ในกระชังนี่เรา จะเน้นไปทาง เพาะลูกหอยเชอรี่ครับ ซึ่งขณะนี้ก็เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ เป็นที่นิยม เพราะว่าเป็นเนื้อสีทองนะครับ น่ารับประทาน แล้วสำหรับ นะฮะ บ่อหอยของเรานี้ก็มีชื่อนะครับ ฟาร์มหอยเชอรี่สีทองบ้านสวนดวงนฤมล ถ้าผู้ใดนะครับสนใจอยากจะเลี้ยงหอยเชอรี่ก็ขอเชิญนะครับ ติดต่อมาได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 084 114 5181 ครับ เรามีลูกหอยและก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์จำหน่ายครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องสูบน้ำนะครับ ปั๊มหอยโข่ง ซึ่งเราจะดูดน้ำจากบ่อใหญ่นี้นะครับ ไปลงบ่อแรกครับบ่อหนึ่ง อันนี้เป็นบ่อสองครับ บ่อสองนี่ก็มีหอยเชอรี่เหมือนกันนะครับ ในกระชัง ซึ่งหลักๆแล้ว เราจะเพาะเลี้ยงเน้นไปทางหอยเชอรี่นะครับ หอยเชอรี่สีทอง ก็ตอนนี้ก็เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายแล้วครับ อันนี้เป็นบ่อที่เรา นะครับวิท น้ำเอาปลาออกหมดแล้วนะครับ ก็จะเพาะหอยโดยตรงครับ คือแบบเพาะเลี้ยงแบบธรรมชาติปล่อยเขาลงไปในบ่อในสระนี่แหละครับ ให้เขาเจริญเติบโตเองครับ อันนี้ก็เป็นบ่อแรกหรือสระแรกนะครับ ซึ่งเราวิทน้ำหมดไปแล้ว แล้วก็จับปลาขึ้นไปนะครับ ก็หมดแล้วนะครับ เราก็จะ สูบน้ำจากบ่อที่หนึ่งนะครับ ลงมาบ่อนี้ เพื่อที่จะเลี้ยง หอยเชอรี่สีทองเหมือนกันครับ